ชมบรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับ ที่นี่แฮปปี้บาร์นะครับ ชายทะเล ยังไงก็ยังสวยเหมือนตอนกลางวันนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่พิเศษกว่าก็คือว่า มีแสงสีด้วยนะครับ แสงไฟ จากร้านด้านบนนะครับ ยิ่งสร้างบรรยากาศ ให้ น่าสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมาอาบน้ำกันข้างบนนะครับ ก็มีห้องน้ำไว้ให้นะครับ เดี๋ยวทองแดงจะพาไปดูที่ห้องน้ำนะครับ นี่ครับ มีที่นั่งมากมาย ที่นั่งเยอะแยะนะครับ ยังไงก็นั่งกันไม่หมดนะครับ ที่อยู่ทองแดงก็มีนะครับ ตอนนี้เราพามาที่กางเต็นท์กันนะครับ นี่ครับด้านล่างที่ทองแดงสั่งอาหารมากินกันนะครับ แล้วมีชั้นบนต้องเดินขึ้นไปบันไดนะครับ หลังจากเดินไปด้านบนนะครับ จะมีที่สำหรับกางเต็นท์นะครับ แบบนี้มีตั้งหลายหลัง แต่หลังของทองแดงอ่ะ มันอยู่ด้านหน้าจะมองเห็นทะเลนะครับ เห็นรอบๆข้าง เห็นวิวทะเล เห็น ที่ทานอาหาร มีอยู่ทั่วเลยครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศมันได้ครับ ทองแดงก็เลือกหลังนี้นะครับ มองเห็นวิวทะเล มองเห็นที่นั่งทานอาหาร เห็นเด็กๆเล่นน้ำทะเล บรรยากาศดีครับ ก็เลยเลือกหลังนี้ ชอบครับ หลังจากนั้นครับ อาบน้ำทะเลเสร็จก็มาอาบน้ำที่ห้องน้ำนะครับ หรือว่าจัดห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีให้เลือกหลากหลายครับ มีทั้งชักโครก มีทั้งนั่งยองนะครับ กว้างขวาง อาบน้ำได้ชิวๆนะครับ ช่วงกลางคืน นี่ครับ บรรยากาศตอนกลางคืนครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ มีไฟประกอบนะครับ พร้อมด้วย ดนตรีสดนะครับ มีดนตรีสดโฟกซองให้ฟังนะครับ ให้เคลิบเคลิ้มไปพร้อมกับเสียง จากคลื่นทะเลนะครับ ตอนนี้เนี่ย หลังจากที่มาเล่นน้ำกันเสร็จมืดนะครับ น้องนับตังเล่นมืดเลย แล้วเอา เสื้อชูชีพมาคืนที่ร้านเขานะครับ ว่ามีชูชีพให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับของเด็กๆนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับเสียงดนตรี เสียงดนตรีช่างรื่นเริงบันเทิงใจเหลือเกิน ก็ ดูนะครับ ชิวๆชิวๆ
ถึงอยู่ไกลคนละฟ้าแค่เพียงกายาแต่ใจแม่อยู่เคียง เมื่อยามที่เจ้า อ่อนแรงให้จันทร์ส่องแสงเชิดชา ยยามที่โลกหมดไฟ
Happy Bar
ฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที และฉันอยาก ให้จันทร์ส่องแสงเฉิดฉาย ยามที่โลกหมดไฟฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที และฉันแค่อยากให้มันเป็นดังคืนวันที่เคยผ่านพ้น อยาก ส่องแสงให้ที ขอบคุณครับ ทักทายกันนะครับ ผ่านวัยเยาว์ของคุณพรหมินทร์นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Happy Bar วันหยุดพักผ่อนนะครับ สวัสดีทุกโต๊ะนะครับ ทุกซุ้มนะครับ Welcome to Happy Bar เงื่อนไขของเวลา ทุกคน เราเหมือนกันเราไม่ได้มีเวลามากพอจะทำทุกอย่างให้มันดี
บรรยากาศนะครับ
ทุกคน เราเหมือนกันเราไม่ได้มีเวลาที่มากพอจะทำถึงแม้มันยากจะทำใจถึงแม้ไม่ง่ายจะทำใจที่ครูบอกได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วกันถึงแม้มันยากจะทำใจแต่มันก็ต้องทำใจที่ครูบอกได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ค่ำๆ
หมดเวลา เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน
บรรยากาศของค่ำ
หนึ่งตัวตน หนึ่งคนที่ม
ที่แฮปีปี้บาร์
แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า จง ให้ฟ้างดงาม จะมัวมาผิดหวังทำไม เริ่มใหม่ มันเอาไว้ดังเช่นตะวัน
ณแฮปปี้บาร์นะ
เอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน
หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้น
ฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันฟ้าแสงแรงกล้า
หลังจากเมื่อคืนเราชมความงามของแสงสียามค่ำคืนแล้วนะครับ ตอนเช้า ทองแดงตื่นแต่เช้านะครับ ด้วยปกติเลยตื่นเช้ามืด ก็เลยเนี่ยครับ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ดูพร้อมกันกับทองแดงนะครับ ดูว่าริมทะเลพระอาทิตย์สวยงามขนาดไหนนะครับ เกาะเปียก ตอนเช้าเช้า น่าจะเป็นที่หลบของเรือนะครับ เพราะว่ามีภูเขา เกาะก่อบังทะเลหมดเลย เวลาคลื่นลมแรงๆน่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้คิดเอาเองนะ <laughs> ดูเรือเต็มเลย ทั้งเรือท่องเที่ยวเรือประมง จอดกันสุดลูกหูลูกตา สวยงามครับ อากาศดีด้วย ท้องฟ้าแจ่มใสด้วยนะครับ อยู่ติด ถนนเส้นล่างนะครับ สายเลียบชายทะเลนะครับ เส้นนี้ไปบางสะพานได้เลย นี่ครับ สวยงามครับข้างในพอดีก็ทำพิธี ทองแดงไปเดินดูนิดนึง ไว้คราวหน้าก็ไปทัวร์ในวัดนะครับ วัดแก้วประเสริฐ ประตูสู่ภาคใต้ นี่ครับกาแฟหลวงตา หลวงตาพาเพลิน ไปวัดแก้วกันนะครับ ลุย เป็นเดินเขาเลี้ยวมาแก้วครับ มาไปดูเก็บภาพบรรยากาศ ที่วัดแก้วนะ ตอนนี้เรามาทัวร์ชุมพรหลายที่นะครับ เชียงรายนะครับตาเรียกไปถึงพระอรหันต์ที่คง ดูกันไปลบซิวโบทอง ดูครับ อะไรลูก ถ้ำเขาไกรลาด ข้องเงินข้องทอง นี่ครับถ้ำเขาไกรลาด เมื่อได้เกิดมาแล้ว ทำไม่ดีทำไม เสียเวลาลมหายใจเข้าออก นี่ครับ
พ่อนี่มันชื่อตัวอะไร
ภายใน
พ่อนี่อันนี้มันชื่อตัวอะไรนะ
พระแม่อะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้ ใส่เงินใส่ทอง ทำบุญสะเดาะเคราะห์ปีชง นี่ครับ ภายในนะครับ